ครับผมสวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ Kittisak Lakklang ตอนนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการ อัปโหลดวิดีโอและทำการเปิดการสร้างรายได้ กับวิดีโอตัวที่เราอัปโหลดตัวนั้นด้วยนะครับ ก็คือวิดีโอนี้มันจะต่อเนื่องมาจาก วิดีโอวิธีการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆนะครับ ท่านใดที่ ได้ทำการ สมัครวิธีการสร้างรายได้กับ YouTube แล้ว แล้วก็ทำการสมัคร Google AdSense พร้อมที่จะทำการสร้างรายได้แล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่บางท่านอาจจะ ลืมนะครับ อาจจะลืมระหว่างการอัปโหลด YouTube คือลืมตรงนี้ก็คือลืมติ๊กที่จะทำการสร้างรายได้กับ วิดีโอ นะครับ แล้วก็เลยสงสัยว่าทำไม โฆษณาถึงไม่ส่งมาที่ตัวคลิปวิดีโอของเราสักทีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมานำเสนอตรงนี้ให้นะครับ ว่าท่านลืมเทคนิค การติ๊กการเปิดการสร้างรายได้ไปนิดเดียวเองครับ อ่า เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดคลิปกันเข้ามา อ่า ก็ทำการอัปโหลดเข้ามานะครับ เอาง่ายๆก็คือท่าน ลืมติ๊กเปิดการสร้างรายได้นั่นเองนะครับ ก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง อ่า เห็นไหมครับ ระหว่างที่เราอัปโหลดวิดีโอเข้ามาใช่ไหมครับ เขาก็จะมีให้เราตั้งค่าหลายๆอย่าง ตรงนี้ก็เป็นตั้งค่าข้อมูลพื้นฐาน อ่า แล้วที่สำคัญตรงนี้แหละครับ การสร้างรายได้ อ่า เราต้องเลือกมาตรงนี้ด้วยนะ การสร้างรายได้ ปึ๊บ เราก็มาติ๊ก สร้างรายได้ด้วยโฆษณา ปึ๊บ เข้าไปนะครับ เท่านี้แหละครับ วิดีโอของเราก็จะ เอ่อ ได้รับโฆษณาจาก ทาง YouTube นะครับ เขาก็จะส่งเข้ามาให้เรา โดยอัตโนมัตินะครับ ส่งโฆษณาเข้ามาให้วิดีโอเราอัตโนมัตินะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แค่อัปโหลดปุ๊บ แล้วทำการติ๊กสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้เท่านั้น นี่แหละครับ ก็คือ สิ่งที่ท่าน อัปโหลดแล้ว มันทำไม เอ๊ะ มันไม่มีโฆษณาส่งมาสักทีอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือตรงนี้แหละครับ หรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือ คลิปวิดีโอของท่านอ่ะ อ่า เป็นคลิปวิดีโอที่ไม่ผ่านการตรวจสอบจาก YouTube นะครับ ไม่ผ่านการตรวจสอบจาก YouTube เขาก็เลยไม่ทำการส่งโฆษณามาที่ วิดีโอของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปโหลดอัปโหลด ตรงนี้เราก็ทำการ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อวิดีโอของเรา ใส่คำอธิบายวิดีโอนะครับ แท็กตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคำค้นหานะครับ ถ้าเราใช้คำใช้แท็กตรงนี้ที่ มีประสิทธิภาพนะครับ อย่างเช่นผมใส่ว่า สร้างรายได้จาก YouTube อะไรเงี้ยครับ คนที่เขาพิมพ์คำว่าสร้างรายได้จาก YouTube เขาก็จะเจอวิดีโอเราอะไรประมาณนี้นะครับ ครับผม สำหรับ การอัปโหลดแล้วทำการเปิดการสร้างรายได้กับตัววิดีโอก็มีประมาณเท่านี้ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูว่าหลังจากที่ เราอัปโหลดวิดีโอเสร็จอ่ะสมมุติตอนนี้ผมอัปโหลดวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเปิดให้ดูว่าเขาจะทำการส่งโฆษณามาให้เรายังไง อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูกัน เข้ามาดูวิดีโอสักหนึ่งตัว อ่าเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นคลิปนี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าไอคลิปเนี้ยของผมอะวิดีโอเนี้ยเขาส่งโฆษณามาให้ผมตรงไหน นะครับ เดี๋ยวดูกัน ว่าผมมีคลิปอ่ามีโฆษณาจาก YouTube เนี่ยเขาส่งมาติดให้ตรงไหน โอ้ทำไมมันช้าจัง ช้ามากนะครับ อ่าลองสังเกตดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้ของผมเนี่ยเขาก็จะมี เห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนไตเติ้ลวิดีโออะครับขึ้นมา ขึ้นมาก่อนที่จะแสดงวิดีโอของเรา เขาก็จะมีปุ่มให้เรากดข้ามโฆษณาเนี่ยครับพอดีตอนนี้ผม stop ไว้นะครับ แล้วก็จะมีโฆษณาขึ้นมาด้านข้าง คลิปของเราด้วยด้านข้างวิดีโอคลิปของเราด้วยนะครับ อ่า อ่าเอาอย่างนี้ นะครับตัวนี้ถ้าผมเปิดมันก็จะเล่นวิดีโอไตเติ้ลนะครับพอจบ ยี่สิบสอง วิมันก็จะทำการเข้าไปวิดีโอของเราเนื้อหาของเรา เอาอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่ลืมที่ลืมนะครับลืมติ๊ก ลืมติ๊กไอ้ตรงเนี้ยครับสร้างรายได้ระหว่างขั้นตอนที่ทำการอัปโหลดเนี่ย อ่า ถ้าลืมนะครับเราก็มาทำการ มันมีวิธีการแก้ไขอยู่ตรงนี้นี่ครับ เข้ามาที่เนี่ยครับข้อมูลและการตั้งค่านะครับท่านก็ลองคลิกเข้าไป คลิกเข้ามานะครับ ถ้าเราลืมเราลืมขั้นตอนนี้อ่า เขาจะมีให้เรา วันนี้เน็ตผมค่อนข้างช้ามากจริงๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เขาก็จะมีให้เราเข้ามาแก้ไขนะครับ การสร้างรายได้อ่า ท่านก็มาทำการติ๊กเปิดการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ สร้างรายได้ด้วยโฆษณา เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับเท่านี้นะครับเท่านี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูเรามา กลับมาที่คลิปมาลองดูวิดีโอกัน
Watch out, phone, it's a sink.
เห็นไหมครับ
I go to the bathroom all the time, and
อ่าเห็นไหมครับก็จะเป็นวิดีโอขึ้นมาก่อน อ่าเนื้อหาของเรานะครับ
I still have my phone.
ประมาณนี้นะครับถ้าเรากดข้ามโฆษณาปุ๊บมันก็จะเข้ามาที่คลิปวิดีโอของเราอะไรประมาณนี้ วิดีโอจะอ่าไอไอโฆษณาเนี่ยมันจะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับก็จะเป็นอาจจะเป็นขึ้นตรงเนี่ยครับขึ้นตรงที่เมาส์ผมชี้เนี่ยอ่า ตรงเนี้ยครับประมาณนี้สี่เหลี่ยมประมาณนี้ นะครับหรืออาจจะเป็นวิดีโอขึ้นมาก่อนอะไรก็อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับผมสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ยังไงเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวมาอัดคลิปวิดีโอ แบ่งปันเนื้อหาความรู้ นะครับให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมกันอีกครั้งสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ